อืม
ถ้าเน็ตกากก็กระตุกนะเนี่ย
เฮ้ยเล่นซอมบ้าแม่งก็สนุกดีนะ <laughs> มันแบบโคตรปวดเลย แม่งต้องเข้าไปแฮ็กแล้วห้ามตายอ่ะเออต้องแบบแฮ็กถ้ารู้จะตายต้องหนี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 อย่างเดียวเลยอ่ะ
อือหือ เอาว่ะ โคตรเดียด อืม อันนี้มันเปิดได้อย่างวะนะ ดูไม่ออกเว้ย
ดูนี่มีตัวล้วงอีกปะ
อืมมันจะได้อยู่เดี๋ยวลองดู ว่าหลุดไหม อ้าว ขอลองตัวใหม่อีกรอบ
อะไรวะ คือ
<laughs> คือผมยิงตัวใหม่นะ
อันนี้อ๋อ
ผมยิงปกติใส่เพื่อนก็คือฮิวใช่ไหม
เฮ้ย ฮิวฮิวฮิวแต่มันฮิวเบานะ นานะ
อือฮึอือฮึ
แอนนามจะฮิวแรง
เฮ้ยเอ็นนงเอ็นนาไหน
แต่ก็ แกก็ช่วยได้เยอะอะ
ไม่มี มีแต่มันชื่ออะไรเนี่ย เนี่ยนูนาเนี่ยจูนาจูโน่
จูโน่จูโน่
น้องนูนา เบื่อเกมนี้กระต่ายเยอะเกินนะโดดกันจนนั้นโดดทำไมก็ไม่รู้ มันโดดกันเยอะแยะ เฮ้ย หิว พิว พิว หิวก่อนหิวหิวก่อนหิวก่อนไอ้วงนี่คืออะไรพี่นี่
ไอสัตว์มีเทเซอร์ว่ะ
อ๋อคือวิ่งเร็วเหรอ
ใช่
เอาเอา เอาหิวไปเพื่อน อ๋อเฮ้ย อุ้ยอือหือ ไอเดอะล็อกเดอะล็อกมันโหด เฮ้ยพี่ตัวเล็กอะหิวไม่โดนเลยอะ อย่าเร็วลูกยิงไปก่อนอืออืออือเอ้ย อย่าอย่าอย่าเข้าหลัง หิวก่อนหิวหิวเข้าไป หิวเข้าไป ยิงเข้าไป
แอดแอดไอสัตว์
หิว
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดน
นี่เนี่ยอ่ะหนึ่งนี่มันมีอะไรกับลูก
หายไปละ
ไอ้ฝั่งตรงข้ามไหมไม่มียังมีแค่เราใช่ไหม
อะ
ไอ้
ฝั่งตรงข้ามก็ได้
แต่ไอ้ที่มันเหมือนวิ่งเร็วเนี่ย
อ่า R1 R1 กดแล้ววิ่งเร็วนะรู้สึกแค่ฝั่งเราอย่างเดียวฝั่งข้ามไม่เกี่ยว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แต่ถ้ารู้สึกถ้าเป็น L
ยูพี่ยูพี่
L2 อ่ะ
L สอง
L2 มันจะทั้งมันจะเป็นล็อกเป้า
เฮ้ยมันวิ่งมันวิ่งวิ่ง
ทุกตัวที่อยู่
โอ้โห เฮ้ยโดนโดนโดน ฮิวฮิวฮิวบ๊อบฮิวบ๊อบไม่บ๊อบเออ
สนุกนะตัวใหม่อ่ะเล่นโคตรมันเลย
ไปพี่ฮะตัวถ้าชนะสนุกทุกตัวพี่ <laughs> เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนเฮ้ยผมฮิวอยู่ผมฮิวอยู่ เอาว่ะ มันยิงแบบไอพี่แบดพีทเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ ทีมนั้นเล่นไม่ค่อยเป็นดูทรง
เฮ้ยพี่เราเก่งสิ
เทเซอร์แม่งยิงไกล
พี่ต้องบอกว่าเราเก่งพี่ <laughs> ทำไม
ๆเหรอ
ทำไมต้องบอกว่าเขาเล่นเทรนนี่เขาเล่นไม่เก่งไม่ใช่เราเก่งพี่โอ้ย ปะโถ
ลองไปยิงศัตรูดิมันยิงแรงมากนะ
เอา ulti คืออะไรพี่กดไปก่อนเลยนี่เขียนอะไรไม่รู้อะไรวะ <laughs> คืออะไร ulti คืออะไร เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อมัน buff ให้เพื่อนยิงแรงขึ้น
นี่
เหมือนมีนาโนอ่ะแต่เป็นหมู่
ผมนี่แหละยิงแรงพี่ นี่ นี่นี่นี่เป็นไง ไอ้ฮิวฮิวฮิว เดี๋ยวมันฮิวไงวะ แต่ไอ้ลำเลเซอร์เมื่อกี้มันดูนี่เหมือนดูทำลายล้างมากเลยนะเป็น buff เหรอ
<laughs> มันเป็น buff เพื่อนเราให้ฮิวแรงขึ้น ยิงแรงขึ้น ถ้าแต่ต้องอยู่ใน
อ๋อ
area นะ
อ่าโอเค เฮ้ยเฮ้ยเตเซอร์ เทเซอร์ ฮิว เปิดบูธเฮียอะไรไม่รู้ เอ้ยเอ้ยบ๊อบมาบ๊อบมา
ป่านลองยิงยิงยิงอีกฝ่ายเองดิ แรงชิบหายเลยปืนเนี่ย
มัน ไม่ได้พี่มันทีมเรายิวไม่พอพี่ <laughs> เนี่ยไม่ไหวแล้ว โอ้ยอือ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วถอยถอย retreat retreat ด่วน <laughs> โอ๊ยมานี่ดิเทเซอร์มานี่ดิมาดิ รู้จักไหม Apex Player อะฮะ เออเออโอ้ยแรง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 ไปละ
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
ใช่ ฮิวอ่ะฮิวให้ก่อน เฮ้ยเทเซอร์มาโอ้ อย่าเปลี่ยนตัวนะ เดี๋ยวกูเปลี่ยนก่อน <laughs> มันตัวมันไม่ใช่เกนจิเมื่อกี้ใช่ไหม
เฮ้ยแม่งเคาน์เตอร์ไอสัตว์
<laughs> ทำไมมีความรู้สึกเหมือนเกนจิเมื่อกี้ แปะแปะแปะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว โน่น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 
ต้องมายึดเร็ว
โน่นโน่นโน่น เฮ้ยอย่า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 หลวงพี่เออมานี่ดิเทเซอร์ เออ แม่งระเบิดแปะใครวะจะโดนไปด้วยเลย อย่า ผมว่ามันใช่ว่ะพี่มันคือไอ้เกนจิตามเมื่อกี้แน่ๆเลยพี่มันเก่งจังเลยอะ
ใคร
ไอ Tracer เนี่ย
ใคร
เกลียดจริงๆตัวหนูเนี่ย
ไม่ใช่ชื่อ
ไม่ใช่คนละชื่อใช่ไหม เอ้า
คนละชื่อคนละชื่อ
เฮ้ยเอา เฮ้ย99อยู่โอ้โห เอาว่าโคตรเดือด ยึดไปยึดไป ดูดูดู เฮ้ยอย่า จุบิงจุบิง เฮ้ย มาทำไม เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยมันเซเซกิกกี้พี่ตีมันตีมัน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยขอบคุณครับ อร่อยอร่อยอร่อยเหรอเอ้ย สวยเอาว่าพี่บัวเราฆ่าได้ พี่บัวเราแข็งแกร่ง ไม่
ไอ้เชี่ยเอ้ยโดนระเบิดอีก
99 99 แตะมือแตะมือ อุ้ย แต่มือแต่มือโอเค
ปล่อยไปปล่อยไป ดีกว่า เอายังได้อยู่เหรอโหไม่ไหวแล้วแหละ
เมื่อกี้ผมไปแลกแตะมือมา อย่า ไปเอาใหม่ใหม่ regroup ดีกว่า เอื้อ ดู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  regroup ดีกว่า
เก็บไปสองรีบไปจุดเร็วมันตายไปสองตัวเมื่อกี้
ตามแทงไป ปุ๊บปี้ปุ๊บปี้ เซนทรีไม่ใช่มันชื่ออะไรนะไซเลนตี้ หืม หืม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  โอ้โหมันโถมันติวะพี่ นี่แน่ หืมหืมหืมโอ้ยอย่าโอ้โหอย่าลุมสิโอ้โห อ้า ไม่เอาเนี่ยเล่นตัวอยากเล่นตัวใหม่อ่ะ ไป อ้าว
ไอ้เหี้ย
<laughs> โดนอะไรพี่
มันเปลี่ยนตัว ได้เลยเร็ว
เย่ ปิ้ว เอาดีเอาดี อ้า โดนเนียน เจ็กเจ็กเจ็ก เซเซเซควิกบีไปไม่ทันอะ ทันเปล่า เฮ้ยเรายึดได้เหรอ ฮิว หืมหืม หืม หืม เฮ้ยอย่าลุ่มอย่าลุ่ม <laughs> โอ้โห ไม่ทันหรอมันหมุนเร็วมากเลยอะเทเซอร์ เกลียดพี่เบิ้มนี่จริงเลยพี่เบิ้มนี่นี่ พี่ feel บินมันเหมือนเอ็กโคอยู่นะพี่แต่ว่าแค่มันบินขึ้นแบบรัวๆไม่ได้ มันบินขึ้นรัวๆได้ไหมเนี่ย โอ้ย เทเซอร์อะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยถอยถอย ยิ้ว เฮ้ยโดดโดดยิงยิงโดดยิงยิงโอเค รอด <laughs> รอแทงก่อนรอแทงก่อน ผมตาม damage อีกตัวหนึ่งอยู่ เอาอ่ะ everyone on me เออ ได้เปล่า
ชิบหายแล้วโดนนำแล้ว
ร้อย
โอ้ตายหมดเลย
อ่า <laughs> สองเอาเราได้หนึ่งเราได้หนึ่งจุดเมื่อไหร่อ่ะ ไม่เอาละเล่นยากเจอแพ้เทเซอร์เว้ย
ได้เมื่อกี้ไง
เฮ้ยไม่มีใครเล่นมวยล่านี่หว่าขอซะหน่อยแล้วกัน เราเป็นมวยล่าที่ดีนะครับ มวยล่าฮิว ตึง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 ไอ้เหี้ยฮิวหมดรอแป๊บ ไปพี่เราได้เปรียบพี่เราได้เปรียบ
ใช่เหรอ
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย ได้ยินเสียงได้ยินเสียงนี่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  นี่แน่ฮ่า เฮ้ยเกียวเมนตาโฮ โอ้ ฮันโซ มันเล็งเลยว่ะ ได้ไหม ชู เย่ เออตายหมดแล้วเหรอ
ฮิวดิ
ได้ไหมได้ไหมกำลังไปไม่รู้ทันไหมอ่าไม่ทันโอเคงั้นถอยก่อน เฮ้ยโอ้โหเอาว่ะกะเพราไก่ไข่ดาวมาแล้วว่ะพี่ <laughs> อาหารกินง่ายมาแล้ว
สัตว์
เขาบอกเขาโมโหแล้วนะอ่ะ เฮ้ย
เอาไก่ไข่ดาว
เฮ้ยมาอีกแล้วอีฮันโซ อยู่คนละฝั่งก่อนไม่ได้ อุ้ยลึกไป ลึกไป ชายาลึกไป <laughs> โอ้โห ชิบหาย
เอ้า
อ๋อแล้วกูไปโดนด้วยทำไมเนี่ย อ๋อ อ๋อ เออเรียบร้อย แทงเราจิตใจแตกสลายพี่ <laughs> มันไปลึกมากเลยตามฮิวไม่ได้ ใจเย็นๆแทงเราจิตใจแตกสลายพี่ <laughs> ไม่รอดแล้วเฮ้ยใจเย็น โอ้ยมันลึกอ่ะมันดูมันวิ่งไปดิใครจะไปช่วยได้อ่ะ
โอ้ตายตาย
ไม่ได้
ทำไมแทงเล่นแบบนี้อีกแล้วอ่ะ
เออ แทงจิตใจแตกสลายพี่ <laughs> เดี๋ยวผมเล่นแทงดีกว่า คือมันแบบมันวิ่งไปลึกมากเห็นไหมมันวิ่งแบบรีบวิ่งไปแล้วคือซับตามฮิวไม่ได้มันลึกไปพี่ เขาจิตใจแตกสลายป่ะพี่ น่าสงสารเขาจริงๆอ่ะลีลีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อย่าสองตาติดเลย เดี๋ยวไปเล่นแทงดีกว่า น่าสงสารเขานะครับอย่าฮะ เขาแบบฉันไม่ไหวแล้วเออ
โอ้ได้เร็วจัง
เล่นอะไรดี
อะไรก็ได้เล่นไปเถอะ
ตูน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  เราไปแบบกลางๆก่อน
อืม
แบบตายกลางทางเลยอย่า
สองตานี่แพ้เพราะแท้งแล้วเนี่ย จำได้ป่ะตาเกนจินั่นก็แบบ
เดี๋ยวผมเล่นเองพี่นี่เป็นไง
What reason have you to fear me?
เอ๊ะ อ้าวเดี๋ยวแป๊บนึง เอ๊ะมาแล้วมาแล้ว เช็คไปเช็คไลฟ์เฉยว่าไมค์ออกเปล่า
อ๋อ
นึกว่าเล่นตั้งนาน
อันนี้ไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่ ว่าจะไลฟ์เก็บไว้เอาไปตัดลง TikTok เอาลงไฮไลท์ลงอะไรไป
เฮ้ยหนูอ่ะ
สร้างกระแส
เปลี่ยนเป็นซอมบ้าดีกว่าว่ะ
เดี๋ยวไปดูดิเดี๋ยวอะไรวะ ไม่ได้เล่นนาน อุ้ย ใครมันทำอะไรวะพี่ เหมือนมันมีอะไรอยู่รอบๆตัว
ทำไม
นี่ไงว่าละมี Tracer มี Tracer โอ้ย
แฮกหนูดีกว่า
อย่า ไม่นะ Re-engaging เฮ้ย R1 สิวิ่งเร็วโอ้โหลืมปุ่ม กำ โอเค
ดันไปดันไปดันไป
โอ้ยผมเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เล่นไม่ได้เลย <laughs> อย่า วนไปมั่วเลยแล้ว
ตายซ้ายหนูไอ้เหี้ย
อุ้ยแต่ตามเมื่อกี้มันเล่นได้สบาย
เอาเหรอ
เออเศร้าเลยว่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ๋อ